ต่อกันในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ ทางสอบต.ครับได้มีการเตรียมเสนอกพต.ในโครงการพัฒนาสวนสาธารณะพลุบาโกย ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อสร้างมูลค่าด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เตรียมเสนอโครงการพัฒนาสวนสาธารณะพลุบาโกยต่อที่ประชุมกพต.เพื่อให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและ Entertainment Complex ยะลาซิตี้ทาวเวอร์ Entertainment Complex ทั้งยังมีการจัดทำหอคอยและพัฒนาพื้นที่โดยรอบสวนขวัญเมืองหรือพลุบาโกยให้มีความสวยงามดึงดูดประชาชนให้เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่
ทั้งนี้นะคะข้อเสนอดังกล่าวจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมในวันที่ 17 มีนาคม 2566 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจังหวัดยะลาค่ะ